สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งนะคะพบกับครูเอกแล้วนะคะในการเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทยค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องบทที่หกพลังงานคือชีวิตและอ่านเสริมไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราก็ยังเรียนรู้เกี่ยวกับบทที่หกเช่นเดียวกันนะคะแต่จะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับอ่านเพิ่มเติมความรู้นะคะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันนั้นเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันก่อนเลยนะคะคุณครูเอมีเกมปริศนาคำทายจะให้เด็กๆได้เล่นค่ะเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันเลยนะคะไปดูกันเลยค่ะฉันคืออะไร ตีได้เสียงดัง ตุ้มตะตุ้มปังเสียงดังกังวานเด็กคิดว่าเป็นอะไรคะตีได้ด้วย คำตอบคือ กลองนั่นเองค่ะ เรามาดูปริศนาต่อไปนะคะ ฉันคืออะไร สัตว์ใหญ่ใช้งานไถนาคราดหวานสองเขาน่ากลัวมีเขาด้วยค่ะเป็นสัตว์ด้วยเด็กๆทายดูสิคะ คำตอบคือ ควายนั่นเองค่ะ เรามาดูปริศนาต่อไปนะคะ ฉันคืออะไร เอาไว้เดินทางสองล้อสองข้างวัวควายลากไป เด็กๆคิดว่าเป็นอะไรคะ คำตอบคือ เกวียนนั่นเองค่ะ เด็กๆรู้จักเกวียนกันไหมเอ่ย ปริศนาต่อไปนะคะ ฉันคืออะไร ฟันไม้ในป่า แผนที่ไทยหนารูปร่างคล้ายฉันค่ะ เด็กๆลองเดาดูสิคะ คำตอบคือ ขวานนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ฉันคืออะไร ถ่ายรูปได้งาม นับหนึ่งสองสาม เก็บภาพเก็บวิว คืออะไรคะเด็กๆคำตอบคือ กล้องถ่ายรูปนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นปริศนาสุดท้ายแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ พวกเขาคือใคร เลือดเนื้อเชื้อไข ไม่อาจห่างไกลสายเลือดเดียวกัน พวกเขาน่าจะเป็นใครคะเด็กๆคำตอบคือ ครอบครัวนั่นเองค่ะ เด็กๆทายปริศนาคำตอบ เด็กๆทายปริศนาคำทายกันถูกหรือเปล่าคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์ที่เกิดจากปริศนาคำทายเมื่อกี้กันดูนะคะ มาดูพร้อมกันเลยค่ะ คำแรกค่ะ กลอง ควาย เกวียน ขวาน กล้องถ่ายรูป ครอบครัว เด็กๆสังเกตคำเหล่านี้สิคะว่า พยัญชนะต้นของคำเหล่านี้มีกี่ตัวคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ พยัญชนะต้นของคำเหล่านี้จะมีสองตัว เช่นคำว่ากลองก็จะมีกอไก่กับลอลิง ควายก็จะเป็นคอควายกับวอแหวน เกวียนกอไก่กับวอแหวน ขวานขอไข่กับวอแหวน กล้องก็จะเป็นกอไก่กับลอลิง ครอบครัวก็จะเป็นคอควายกับรอเรือ เด็กๆรู้จักคำเหล่านี้ไหมคะ ว่าคำเหล่านี้เป็นคำอะไรเอ่ย เด็กๆเห็นตัวอย่างคำเหล่านี้แล้ว รู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าคำเหล่านี้เราเรียกว่าคำควบกล้ำนั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูเอจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับคำควบกล้ำนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้คำควบกล้ำพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ คุณครูเอมีเพลงคำควบกล้ำให้เด็กๆได้ฟังค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นด้วยการฟังเพลงคำควบกล้ำกันเลยนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
คำควบกล้ำแท้คำควบกล้ำแท้มีอยู่สามตัว มีอยู่สามตัวหนึ่งรอเรือพายไปหนึ่งรอเรือพายไป เช่น ครูกราบพระ ครูกราบพระลอลิงไต้ราวลอลิงไต้ราว เช่น กบกลมคานกบกลมคานสาวแวนลงยาสาวแวนลงยา เช่น ควายขวิดกวาง ควายขวิดกวาง คำควบกล้ำแท้คำควบกล้ำแท้มีอยู่สามตัว มีอยู่สามตัวหนึ่งรอเรือพายไปหนึ่งรอเรือพายไป เช่น ครูกราบพระ ครูกราบพระลอลิงไต้ลาวลอลิงไต้ลาว เช่น กบกลมคานกบกลมคลานสาวแวนลงยาสาวแวนลงยา เช่น ควายขวิดกวาง ควายขวิดกวางจำไว้ให้ดีจำไว้ให้ดีคำควบกำแท้ควบกำแท้ลอเรือลอแวนลอลิงลอเรือวอแวนลอลิง จำให้ดี ให้ขึ้นใจ
เด็กๆได้ฟังเพลงเกี่ยวกับคำควบกล้ำแท้ไปแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูเอมีคลิปความรู้เกี่ยวกับคำควบกล้ำแท้จะให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้จากคลิปความรู้กันก่อนเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอักษรควบกล้ำ รอเรือ ลอลิง วอแหวนกันนะครับ อักษรควบกล้ำคือคำที่มีพยัญชนะต้นที่ควบกับรอเรือ ลอลิง วอแหวน โดยผสมด้วยสระเดียวกัน ออกเสียงควบกล้ำเป็นพยางค์เดียวกัน มีสองชนิดคือ อักษรควบแท้ และอักษรควบไม่แท้ เรามาดูอักษรควบแท้กันก่อนนะครับ อักษรควบแท้ได้แก่คำที่ออกเสียงพยัญชนะตัวหน้าควบกับรอเรือ ลอลิง วอแหวนเป็นเสียงควบกล้ำ เช่นคำว่า กราบ คำว่ากราบมาจากกอไก่ รอเรือ ผสมกับสระอาและบอใบไม้ สะกดว่า ก รอ อา บอ อ่านว่า กราบ กลอง คำว่า กลอง มาจากกอไก่ ลอลิง ผสมกับสระอและงองู สะกดว่า ก ลอ องอ อ่านว่า กลอง คลอง คำว่า คลอง มาจาก คอควาย ลอลิง ผสมกับสระอและงองู สะกดว่า คอ ลอ อ งอ อ่านว่า คลอง คำว่า กวาง คำว่า กวาง มาจากกอไก่ วอแหวน ผสมกับสระอาและงองู สะกดว่า ก ว อ างอ อ่านว่า กวาง คำว่า ขวาง คำว่า ขวาง มาจาก ขอไข่ วอแหวน ผสมกับสระอาและงองู สะกดว่า ขอ วอ อา งอ อ่านว่า ขวาง เมื่อรู้จักการแจกลูกสะกดคำ อักษรควบแท้กันแล้ว เรามาดูความหมายกันบ้างนะครับ เริ่มจากคำว่า กราบ หมายถึงการแสดงความเคารพ กลอง หมายถึงเครื่องทำเพลงชนิดหนึ่ง ขึงด้วยหนัง ใช้ตี คลอง หมายถึง ลำน้ำที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำหรือทะเล กวาง หมายถึง สัตว์สี่เท้าชนิดหนึ่ง จำพวกเนื้อ มีเขาเป็นกิ่ง ขวาง หมายถึง กีดกัน สกัด สกัดกั้น
เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำควบกล้ำแท้จากคลิปความรู้ไปแล้วนะคะ ต่อไปเราไปสรุปความรู้จาก PowerPoint ที่คุณครูเอเตรียมมานะคะ ไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ เราเรียนรู้เกี่ยวกับคำควบกล้ำแท้นะคะ คำควบกล้ำแท้คือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน โดยพยัญชนะต้นตัวที่สองเป็นรอเรือ ลอลิง วอแหวน ผสมด้วยสระและตัวสะกดเดียวกัน เวลาออกเสียงจะออกเสียงพยัญชนะต้นพร้อมกัน ต่อไปเราไปดูตัวอย่างคำควบกล้ำแท้กันนะคะ กระโปรง โคลงเคลง เพลงเพราะ ครอบครอง ไกวเปล กลางไพร แปรงฟัน แตงกวา ก้าวไกล ไม้กวาด ตรวจรา ปลากราย เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำควบกล้ำแท้ไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูเอ มีคลิปความรู้ให้เด็กๆได้เล่นเกมค่ะ ชื่อเกมว่าคำควบกล้ำแท้นะคะ โดยให้เด็กๆนะคะ หาคำควบกล้ำแท้จากบทกลอนและจากประโยคที่คุณครูเอกำหนดไว้ให้นะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้จากคลิปเกมกันเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
คราวนี้คนเก่งลองดูบทร้อยกรองต่อไปนี้ แล้วลองหาดูนะครับ ว่ามีคำควบกล้ำซ่อนอยู่ที่ไหนบ้าง มือขวา กวัดแกว่ง ไม้กวาด จะกวาดให้สะอาดจงได้ กวางอยู่ใต้ต้นกลาง ทุ่งกว้างไกล ควายคว้าไขว่ ขวิดขวาก คว้างเกะกะ เป็นยังไงกันบ้างครับ หาเจอกันไหมเอ่ย เรามาดูกันนะครับ ว่าคำควบกล้ำที่ซ่อนอยู่ในบทร้อยกรองนี้ มีคำว่าอะไรบ้าง เริ่มจาก ขวา กวัดแกว่ง กวาด กวาง กลาง กว้าง ไกล ควาย คว้า ไขว่ ขวิด ขวาก และขวาง เพื่อความแม่นยำ น้องๆลองหาคำควบกล้ำที่ซ่อนอยู่ในบทร้อยกรองต่อไปนี้นะครับ คลายขวัญ ใจ มันกล้า มันมีงา ขาวยาวใหญ่ ตีเกราะ เคาะไม้ไผ่ เมื่อช้างใหญ่ เกรี้ยวกราดมา และคำควบกล้ำที่ซ่อนอยู่ในบทร้อยกรองนี้ได้แก่คำว่า พลายขวัญ กล้าเกราะ และเกรี้ยวกราด เมื่อรู้จักคำควบกล้ำดีแล้ว เรามาเล่นเกมและทำกิจกรรมสนุกๆกันนะครับ อีกสักบทนะครับ คว้าไขว่กรอไหมเส้น ใส่กล่องเห็นเป็นกลุ่มใหญ่ ทำกลดด้วยผ้าไหม นำมาให้พระใช้อยู่ ใช้ควายไปลากเกวียนมาแลกเปลี่ยนพริกหมากพลู ฝนพรำพร่ำเรียกหนู ให้กลับบ้านอย่าไปไกล หาเจอไหมครับว่ามีคำว่าอะไรบ้าง มาดูกันนะครับว่าจะตรงกันหรือเปล่า และคำควบกล้ำที่อยู่ในบทร้อยกรองนี้คือ ไขว่ กรอ กล่อง กลุ่ม กลด พระ ควาย เกวียน เปลี่ยน พริก พลู พรำ พร่ำ กลับ และไกล
เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำควบกล้ำแท้และเล่นเกมไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้คุณครูเอก็มีใบงานจะให้เด็กๆได้ทำด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างใบงานพร้อมๆกันเลยนะคะไปดูกันเลยค่ะสำหรับงานที่คุณครูเอจะให้เด็กๆทำในวันนี้นะคะ ก็อยู่ในแบบฝึกเสริมทักษะภาษาไทยนะคะซึ่งจะอยู่ในหน้าที่ ยี่สิบห้า และ สามสิบสาม นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างใบงานของแต่ละหน้ากันค่ะเริ่มจากหน้าที่ ยี่สิบห้า นะคะ ให้เด็กๆเขียนคำควบกล้ำแท้ลงใต้ภาพต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะคะ คำแรกคือคำว่าอะไรคะเด็กๆไม้กวาดนั่นเองนะคะ ข้อที่สองค่ะ กล้องถ่ายรูป คำที่สามค่ะ กวาง คำที่สี่ค่ะ พริก คำที่ห้าค่ะ คลุย คำที่หกค่ะ มะพร้าว คำที่เจ็ด ขวาน คำที่แปดเครื่องบิน คำที่เก้า ครู คำที่สิบ กระโปรง คุณครูเอบอกคำศัพท์เด็กๆหมดแล้วนะคะเด็กๆเขียนให้ถูกต้องด้วยนะคะ ต่อไปหน้าที่สามสิบสามค่ะ ให้เด็กๆนำคำควบกล้ำแท้เขียนลงในช่องว่างที่กำหนดให้นะคะคุณครูเอกำหนดคำมาให้แล้วให้เด็กๆแยกเป็นคำที่มีรอเรือควบกล้ำคำที่มีลอลิงควบกล้ำและคำที่มีวอแหวนควบกล้ำค่ะ ใบงานไม่ยากเลยนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะทำใบงานเสร็จแล้วระบายสีให้สวยๆด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ คุณครูเอจะให้เด็กๆไปเล่นเกมปริศนาคำทายและหาคำควบกล้ำจากประโยคที่คุณครูเอกำหนดนะคะ เพื่อฝึกความชำนาญในการหาคำควบกล้ำแท้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
เราลองมาทายปริศนาคำทายกันดูนะคะ ปริศนานี้ทายว่า ฉันคืออะไร สีเขียวสีแดง ใส่ผัดใส่แกง เป็นผักสวนครัว ฉันคือผักอะไรนะ พร้อมแล้วไปดูเฉลยกันเลยค่ะ ฉันก็คือ พริกนั่นเองค่ะ คำว่าพริกสะกดว่าพรออีกอพริก ซึ่งเป็นคำควบกล้ำนั่นเองค่ะ ปริศนาคำทายข้อต่อมาทายว่า ฉันคืออะไร ลำต้นอวบใหญ่ มีใบสีเขียว ออกผลครั้งเดียว เป็นเครือเป็นหวี ฉันคืออะไรนะ เฉลยก็คือ ฉันคือกล้วยนั่นเองค่ะ คำว่ากล้วยสะกดว่า กลออวยยอกลวย ไม้โทกล้วย ปริศนาคำทายคำข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ปริศนาคำทายข้อสุดท้ายค่ะ ฉันคืออะไร เป็นสัตว์สี่ขา ไว้ใช้ไถนา คืองานของฉัน ฉันคือสัตว์อะไรนะ พร้อมแล้วไปดูเฉลยกันเลยค่ะ ฉันก็คือ ควายนั่นเองค่ะ ควายสะกดว่า ควอายอควายนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ทายถูกกันใช่ไหมเอ่ย ต่อมาเรามาทดสอบความรู้กันดูนะคะ ให้เด็กๆหาคำที่มีคำควบกล้ำแท้จากประโยคต่อไปนี้ คุณครูตรวจการบ้าน ลองหาคำที่มีคำควบกล้ำแท้ดูสิคะ ว่ามีกี่คำเอ่ย พร้อมแล้วไปดูเฉลยกันค่ะ คุณครูตรวจการบ้าน มีคำควบกล้ำแท้คำว่า ครู และก็คำว่า ตรวจนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลย ประโยคต่อมานะคะ กล้ากับขวัญ แปรงฟันก่อนนอน มีคำควบกล้ำแท้กี่คำคะ เฉลยนะคะ คำควบกล้ำแท้มีคำว่า กล้า ขวัญ และก็คำว่าแปรง ตอบถูกใช่ไหมเอ่ย ประโยคสุดท้ายแล้วค่ะ พ่อปลูกผักสวนครัว เช่น พริก แตงกวา มีคำที่ควบกล้ำแท้กี่คำนา ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ คำควบกล้ำแท้จากประโยคนี้มีคำว่า ปลูก ครัว พริก และก็คำว่ากวา ตอบถูกใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ
เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำควบกล้ำแท้ไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมไปฝึกอ่านจากหนังสือภาษาพาทีอ่านเพิ่มเติมความรู้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูเอก็ขอจบการสอนออนไลน์เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย